สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่ม พิชิตใจลูกวัยรุ่นทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเร็วกันหน่อยเนาะ ประมาณโอ้โหยังไม่สองทุ่มเลย อี พี ที่แปดวันนี้ผมมี พลังในการที่จะมาพูดเรื่องของ ความกลัว เป็น <laughs> หัวข้อเรื่องที่โอ้จริงๆคนก็ไม่ค่อยอยากจะฟังนะพอได้ยินถึงความกลัวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ และเชื่อว่า หลายคนถ้าตั้งใจฟัง ไลฟ์ Facebook นี้หรือย้อนหลัง อันนี้เนี่ย จะเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจลูกวัยรุ่นมากขึ้นด้วยนะครับ มนุษย์เราเนี่ย เวลาเลี้ยงใครสักคนหรือพัฒนาใครสักคนหนึ่งเนี่ย เอ่อ เราแบ่งเป็นสองยุคนะฮะยุคหนึ่งยุคแต่ก่อนเนี่ย เราใช้ความความกลัวในการพัฒนาหรือควบคุม หรือเลี้ยงดูคน ซึ่งจริงๆปัจจุบันเราก็มีก็ก็ยังมี บางเรื่อง ที่เราใช้ความกลัวในการควบคุมคนอยู่นะครับ ความกลัวนี่เป็นผลที่ดีมากๆ ยุคปัจจุบัน เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่คนเริ่มมาหันใช้หันมาใช้ความรัก หรือ วิธีการเชิงบวก หรือความร่าเริงแจ่มใสหรือความดีงามอะไรก็แล้วแต่ในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นหรือเลี้ยงคนคนหนึ่งหรือพัฒนาหรือคุ้มครองคนปกครองคน ซึ่งทั้งสองอย่างมันดีทั้งคู่ครับมันดีทั้งคู่เลย จะใช้ความกลัวหรือจะใช้ความรัก ก็ต้องรู้จักตัวเองก่อน แต่คราวนี้มันมีจิตวิทยา เกี่ยวกับความกลัวอยู่อันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้ ผมใช้เสมอเลย เวลาที่สอนเด็กคลาสปีหรือ coaching class หรือ เอาไว้สอนคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าคลาสปีเนี้ย ผมก็ยังสอนเรื่องความกลัวนี้แล้วเป็นเรื่องที่เอาไปปรับใช้ได้ดีมากนะฮะวันนี้ผมก็เลยคิดว่า น่าจะเอามาสอนในคลาสนี้ ปกติเนื้อหานี้ไม่ได้อยู่ในคลาสนี้นะครับแต่คิดว่ากลุ่มเราคุยกันเยอะ น่าจะเรียนรู้เรื่องนี้ได้ นะครับ ความกลัวของมนุษย์มีสามตัวครับ มนุษย์เรากลัวหนีไม่พ้นสามตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งบางคนก็อาจจะกลัวมากกว่าหนึ่งตัวก็เป็นได้นะครับ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดในหนึ่งเรื่องเนี่ย จะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งความกลัวครับ เรามาลองดูกันทีละตัวนะครับความกลัวตัวแรก เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า fear not good enough กลัวไม่ดีพอ ดูชื่อก่อนนะครับ ดูไปสามตัวแล้วเดี๋ยวผมอธิบาย Fear ที่สอง Fear of missing out กลัวไม่มีตัวตน ไอ้ fear ที่สองเนี่ยเราเรียกกันย่อๆว่า FOMO เนาะก็คือ F O M O ก็คือ fear of missing out อะ FOMO FOMO นี่คือกลัวการไม่มีตัวตน กลัวคนมองไม่เห็นนะ และอันที่สาม fear not being loved กลัวการไม่เป็นที่รัก กลัวการไม่ถูกรัก ไอ้ความกลัวสามตัวเนี้ยไม่มีกลัวใดที่หนักไปกว่ากันนะครับ ไม่มีตัวใดที่แบบโอ้แย่สุดไม่มี มันอยู่แนวระนาบ fear of uh, fear not good enough กลัวไม่ดีพอ บางคนก็เป็นแม่ที่มีความกลัวนี้อยู่ในใจฮะ ลึกๆแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้เออ มันเป็นผลมาจากความกลัวข้อนี้นี่เอง เรากลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอ เป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยไม่ได้เลี้ยงเขา บางคนนะครับ บางคนเนาะ ไม่เคยได้เลี้ยงเขาตอนเด็ก พอมาเลี้ยงเขาตอนโตก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา เป็นเพราะลึกๆกลัวไม่ดีพอ กลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอ บางคนนะครับ เคสล่าสุดที่ผมเจอเมื่อสองอาทิตย์ก่อน เป็นคุณแม่ที่เคร่งครัดกับลูกมาก คุยไปคุยมาพอลองถามถึงความกลัว แล้วเขานั่งคิดเนี่ย เขาตอบว่าเขา fear not good enough เพราะเขารู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีฐานะที่ดี มีชื่อเสียงในสังคม และถ้าเกิดวันหนึ่งลูกเขาเนี่ย ลูกชายเขาเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ ลูกชายเขาล้มเหลว ลูกชายเขาแบบไม่เป็นที่ เขาเรียกว่าอะไร ลูกชายเขาเป็นที่รู้จักของสังคมเนี่ย แล้วบังเอิญว่า เรียนได้เกรดไม่ดี แถมยังตกอีกเนี่ย เขารู้สึก fear ตัวนี้มากเลย fear not good enough คือเขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเป็นแม่ที่ล้มเหลวอะ คือตัวเองเป็นคนสำเร็จ เป็นที่รู้จัก แต่ไม่สามารถเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จได้ รู้สึกว่าการเป็นแม่ของตัวเองมันล้มเหลว เออ fear not good enough ผมยกตัวอย่างหลายตัวอย่างเงี้ย เพราะอยากจะบอกว่า ต่อให้ปัญหาเดียวกัน แต่ความกลัวก็คนละตัวได้นะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าไอ้ความกลัวตัวใดทำงาน Fear ตัวที่สอง Fear of missing out โอ้ มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ ผมมีโอกาสเป็นคุณแม่ที่น่ารักมากเลย แล้วผมก็ศรัทธาแล้วก็ชื่นชมมาก เวลาไปต่างจังหวัดนี่ก็อยากจะแวะไปหา ไปทานข้าว ไปให้เวลากับครอบครัวเขานะครับ ไปให้คำปรึกษา ไปนั่งอยู่ด้วย ไปเล่นกับลูกเขา ไปคุยกับลูกเขา ไปคุยกับตัวเขาเองนะ น่ารักมาก มีอยู่วันหนึ่งนะ ในก่อนช่วงโควิดที่ผ่านมาผมกลับกรุงเทพ เดินทางจากเชียงรายกลับกรุงเทพนะพร้อมภรรยา ก็แวะ ก็แวะอยู่กินข้าวอยู่กับครอบครัวนี้ ปรากฏว่าคุณแม่ก็เล่าเรื่องนึงว่า เออ ช่วงนี้ลูกสาวนะ กับแม่นะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเลย แม่รู้สึกว่าแบบห่วงเขาไปหมดอะ เขาจะทำอะไรมาไหนแม่ห่วงแม่กังวลแม่คิดมาก แม่อยากรู้ไปหมดเลยเขาไปหาเพื่อนแต่ก่อนนะ เขามีอะไรเขาบอกแม่หมดแต่ตอนนี้นะพอเขาไปหาเพื่อนแล้วเขาเริ่มแค่ไม่โทรบอกแม่ ไม่โทรบอกว่าเพื่อนคนนี้เป็นใครแม่ไม่รู้จักเพื่อนเขา แม่กลัวมากแม่เป็นห่วงกังวล ถ้าทุกคนที่ฟังเรื่องราวแค่นี้เนี่ยจะรู้สึกว่า อ๋อ เขาเป็นแม่ที่ ห่วงลูกหรืออะไรก็ตามเถอะ ผมก็ชวนเขาคุยไปจนถึงความกลัวนะฮะใช้วิธีเดียวกันกับที่ทำกับแม่ๆในคลาสปี ปีนะครับไม่ใช่ B นะคลาสปีปีที่แปลว่า year เนาะ ผมก็ถามแม่อย่างหนึ่งแม่แม่กลัวอะไรอยู่ผมมีตัวเลือกให้ ตอนแรกผมก็ยังไม่มีตัวเลือกให้นะให้ตอบไปก่อนแม่กลัวอะไรลึกๆคุณกลัวอะไรอยู่ ตอบมาหมดเลยสักพักผมก็มีช้อยให้สามตัว เนี่ย fear not good enough fear of missing out fear not being loved เขาก็นั่งคิดไปสักพักนึงแล้วแม่ว่าแม่กลัว fear of missing out แม่รู้สึกกลัวการไม่มีตัวตนในสายตาลูก เฮ้ย คำตอบที่ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนตอบออกมานั่นคือคำตอบที่วิเศษสุดแล้วนะรู้ป่ะครับไม่ต้องรอให้ผมตอบเลยจริงๆคำตอบที่คุณตอบวิเศษสุดแล้วเพราะลึกๆทุกคนรู้จักตัวเองดีพอถ้ามีเวลามีเวลาคิดกับตัวเองนะครับ เขาก็บอกว่าเออเขาเขาเขา fear of missing out เออเขากลัวไม่มีตัวตนน่ะเพราะแต่ก่อนครอบครัวนี้ความสัมพันธ์ดีมากมีลูกกี่คนสี่คนห้าคน เลี้ยงดีความสัมพันธ์ดีกันหมดแต่พอลูกลูกสาวคนโตลูกลูกคนโตเริ่มโตเนี่ย มันเริ่มรู้สึกว่า แย่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวตนที่เราเคยมีกับลูกตอนเด็กๆเนี่ยมันเริ่มค่อยๆจางหายไป แต่ก่อนลูกมีอะไรก็หันมามองเราตลอดเวลาตอนนี้ลูกเริ่มหันมองเราแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามเปอร์เซ็นต์ สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาหันไปมองสังคมภายนอก เออเนี่ยเรารู้สึกว่าเราขาดสิ่งนั้นไปไงเรากลัวการไม่มีตัวตนเรากลัวว่าวันหนึ่งมันจะเหลือน้อยลงกว่านี้เรากลัวว่าวันหนึ่งมันจะเหลือศูนย์เรากลัวว่าวันหนึ่งเราจะ missing out หรือมองหรือไม่ถูกมองเห็น จริงๆ นี่คือ fear ที่สอง fear ที่สามครับ fear not being loved ก็คือกลัวการไม่เป็นที่รักโอ้มีคุณแม่บางท่านนะ พยายามทำบางอย่าง ที่ดูเหมือนไม่สนใจลูก นี่ผมพยายามยกตัวอย่างหลายๆเคสเลยนะที่มันดูเป็นปัญหาที่ไม่ได้น่าจะเข้ากับความกลัวแต่ละข้อเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญว่าคุณเจอปัญหาอะไรมันสำคัญว่าตอนที่คุณเจอปัญหาเนี่ยนะคุณรู้สึกยังไงลึกๆคุณกลัวอะไรอยู่ มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ โอ้ยลูกอยู่ มหาลัยแล้วแล้วลูกก็เป็นคนหน้าตาดี ไปแคสเป็นนักร้องนักแสดง นายแบบ หน้าตาหล่อเหลาเลย แต่วันหนึ่งเนี่ย พอลูกเริ่มมีแฟน เฮ้ย จากเดิมนะครับ ที่เราเคยโฟกัส เขาได้เต็มที่เนี่ยเรารู้สึกว่าความรักที่เขามีให้กับเราเนี่ยมันน้อยลงทั้งๆที่จริงๆแล้วอาจในความเป็นจริงอาจจะไม่น้อยลงก็ได้นะฮะ แต่พอเราคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้และเขาก็ตอบออกมาเนี่ยนั่นก็คือลึกๆเขา เขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของของลูก เขารู้สึกว่าลูกเนี่ย มี รักเขามากเขาก็รักลูกมาก วันหนึ่งแล้วแบบ ไอ้คนที่เขารักมากคนนี้อ่ะแล้วคนที่เคยรักเขามากๆจะต้องแบ่งใจไปสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปรักคนอื่น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปรักคนอื่นหรือครึ่งนึงเพื่อไปรักคนอื่นเนี่ยโอ้ยเขากลัวการไม่ถูกรัก กลัวไม่เป็นที่รัก ของลูกซะงั้น บางคนหนักด้วยนะครับกลัวการไม่เป็นที่รักของสามีหรือคนข้างๆบางคนกลัวการไม่เป็นที่รักของคนในบ้าน บางคนกลัวการไม่เป็นที่รักของคนในสังคม กลัวไม่ ไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีเด่นเหมือนแต่ก่อนได้ มีแม่คนหนึ่งเป็นแม่ดีเด่นของโรงเรียนดังแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะฮะ โอ้เป็นแม่ดีเด่นเป็นประธานผู้ปกครองแบบที่โดดเด่นมากมีแต่คนชื่นชม มีทั้งอำนาจชื่อเสียง แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดลูกเกเร หรือลูกทำตัวไม่น่ารักเขาไม่ได้ เขา เขากลายเป็นว่าเขากลัวว่า เขาจะไม่เป็นที่รักของสังคมหรือเป็นไม่เป็นที่ชื่นชมของสังคมต่อไป ก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับโอ้มีหลายเคสมากที่ความกลัวมันสลับซับซ้อนหรือบางคนกลัวมันทั้งสามตัวเลยก็ยังได้ครับ กลัวมันทั้งสามตัวเลยมีและหนักด้วย คำถามวันนี้นะครับ คุณลองเดาตัวเองเล่นๆดิ ว่า ในบรรดาความกลัวทั้งสามตัวนี้ คุณกลัว ข้อใดมากที่สุดเวลาเลี้ยงลูกในทุกวันนี้คุณลองถามตัวเองว่าเออตอนนี้ที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยเรากลัวตัวใดมากที่สุด เออ แล้วคุณจะค้นพบว่าอะไรรู้ไหมฮะเวลาคุณไปทำงานคุณก็อาจจะกลัวอีกตัวหนึ่งก็ได้ ในที่ทำงานคุณกลัวตัวหนึ่งในครอบครัวคุณกลัวตัวหนึ่งในโรงในสังคมคุณกลัวตัวหนึ่งหรือจะสามอย่างคุณกลัวทั้ง ตัวเดียวกันก็ได้ไม่มีผิดนะครับแต่สำคัญคือรู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้ในเรื่องของครอบครัว Family เนี่ย คุณกลัวข้อใด มีเด็กคนหนึ่งนะเป็นเด็กคลาสปีรุ่นเก่าแล้วนะ เขา เอ่อ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากเป็นคนที่แคร์เพื่อนแคร์อะไรสังคมรอบตัวมากเลยมันทำให้เขาคิดมาก คุยไปคุยมาผมก็เลยเฮ้ยเด็กคนนี้จริงๆมีปัญญาดีแล้วเป็นเด็กคลาสปีรุ่นแรกๆของผมเลยเป็นน้องที่เติบโตมาอย่างสวยงามผมรู้เลยว่าเด็กคนนี้จะเติบโตมาแล้วทั้งสวยทั้งภายในและภายนอก ผมก็เลยสอนเขาเรื่องสามเรื่องเนี้ย อธิบายให้เขาสามตัวฟัง แล้วก็ถามเขาว่า พิน พินคิดว่าพินกลัวตัวใด ไอ้พฤติกรรมแบบที่แบบแคร์คนอื่นนั่นน่ะ แคร์เสียงคนรอบข้าง ห่วงว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือชีวิตพินทั้งชีวิตเนี่ยตอนนี้กลัวอะไรอยู่ เขาตอบว่า fear เขา เขาตอบอย่างเร็วมากเลยนะครับ หลังจากที่เขาฟังเขาตอบว่า fear of missing out เขากลัวการไม่มีตัวตน เขาจะรู้สึกดีมากถ้าเพื่อนมองเห็นเขา เขาจะรู้สึกดีมากถ้าเพื่อนมองเห็นตัวตนในเชิงบวกของเขา มีอะไรก็ชวนเขาไปกินข้าวก็ชวนกัน ชวนเขาด้วย แม้ว่าเรื่องนั้นเขาจะไม่ชอบ แต่ก็ได้ชวนเขา คือ คือมันเป็นแบบนั้น พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บ เขาเริ่มเข้าใจตัวเองเนี่ย มันจะดีมากในอนาคตนะ ถ้าเขาย้ำเตือนกับตัวเองบ่อยๆว่า อ๋อ ฉันกำลังกลัวข้อนี้อยู่นะ ฉันกำลังกลัวข้อนี้อยู่นะ ถ้าเขาบอกตัวเองบ่อยๆ ความกลัวนี้จะหายไป เขาจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แคร์คน ไม่ใช่ไม่แคร์คนรอบข้างนะ แต่จะแคร์ในระดับที่พอดีไม่ทำร้ายตัวเอง เนี่ยน่าสนใจ ดังนั้นคุณกลัวอะไรครับ ข้อนี้ กลัวเป็นแม่ไม่ดีพอ หรือกลัวเป็นแม่ที่ไม่ถูกรัก ไม่เป็นที่รักของลูก บางคนมีลูกสองคน คุณรู้ไหม กับคนโตคุณอาจจะกลัวข้อหนึ่งก็ได้ คนเล็กกลัวอีกข้อหนึ่งก็ได้นะครับ ผมเคยเจอครอบครัวที่มีลูกห้าคน เลี้ยงโคตรดี ความสัมพันธ์ดีมาก กับคนโตเขากลัวอีกเรื่องหนึ่ง กับคนกลางเขากลัวอีกเรื่อง กับคนเล็กสุดเขากลัวอีกเรื่อง คนละแบบเลยนะครับ นี่คือโจทย์ข้อแรก ลองตอบข้อสองเล่นๆไหมครับ เดี๋ยวเราไปตอบกันในกลุ่มก็ได้เนาะ คุณลองถามตัวเองเล่นๆว่า ลองเดา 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 ไม่ใช่ถามตัวเองสิ ต้องลองเดา ลองเดาว่าลูกคุณน่ะ กลัวข้อไหนมากกว่ากัน ลูกคุณทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยที่เขากำลังใช้ชีวิตในการเป็นวัยรุ่นอยู่ เขากลัวข้ออะไรอยู่ Fear not good enough กลัวการไม่ดีพอ Fear of missing out กลัวการไม่มีตัวตน หรือ Fear not being loved ผมสอนเรื่องนี้กับคลาสปี เด็กคลาสปีผมจำแม่งสามความกลัวเนี้ย ท่องได้ และหลายครั้งเวลาที่คุยคุยอยู่กับเขาเนี่ย หรือเจอปัญหาอะไรกันอยู่เนี่ย เขาจะหันมาบอกผมเลย พี่ ผมว่าช่วงนี้ผม fear not good enough ผมรู้สึกว่างานกลุ่มที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมไม่เต็มที่ ผม ผมกลัวว่าไม่ดีพอ ผมกลัวว่าจะเป็นภาระของกลุ่ม ผมรู้สึกว่า ผมจะเป็นตัวถ่วงของกลุ่ม เออเนี่ย มันสามารถให้เขาไปวิเคราะห์กับการใช้ชีวิตได้ คราวนี้เราลองวิเคราะห์เขาเล่นๆกันก่อนดู เราคิดว่าเขากลัวอะไร ทั้งคนที่ดูอยู่และดูย้อนหลัง คุณสามารถตอบในกลุ่มได้นะครับ ในกลุ่มอาจจะคุยกันเยอะหน่อย แต่ว่าผมเชื่อว่าเวลาที่มีคนมาส่งการบ้านเนี่ย ทุกคนอ่านแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะ จริงๆเวลาที่ส่งการบ้านคนที่ได้ที่สุดไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นนะครับ ตัวเราเนี่ยแหละ แล้วคนอื่นก็เป็นผลพลอยได้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมนี่อ่านทุกตัวอักษรของทุกข้อความเลย วันหนึ่งนี่แม่งสองร้อยข้อความนะฮะ เออ กลุ่มเรานี่คุยเก่งมากเลย ดีใจนะครับ ที่กลุ่มเราเป็นที่พึ่งของหลายๆคนได้นะครับ ทั้งที่หลายคนไม่แสดงออกด้วยนะ ไม่ได้พิมพ์ แต่ว่าอ่านอยู่ตลอดเวลา เขาก็ได้ประโยชน์อะเนาะ อ่ะ ลองดู ลองดู คำถามคือ แล้วถ้ากลัวสามตัวเนี้ย แต่ละตัวจัดการยังไงดี วิธีแรกในการฆ่าความกลัวที่ดีที่สุด คือรู้ทันมันครับ ผมว่าทุกคนคงเคยเล่นซ่อนแอบตอนเด็กๆใช่ไหมครับ มีใครเคยเล่นบ้างครับ ยกมือหน่อย ผมคนหนึ่งแล้วล่ะที่เคยเล่นตอนเด็กนะครับ แต่โบราณบอกว่ามาห้ามเล่นตอนกลางคืนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผีจับไป เดี๋ยวผีบังตาเนาะ เออ เวลาที่คุณเล่นซ่อนแอบเนี่ย สมมุติคุณเป็นเนี่ย คุณเป็นคนหาเนี่ย ไม่รู้ว่าสมัยคุณพ่อคุณแม่เล่นยังไงนะ สมัยผมคือ ถ้าผมเป็นคนหานะ ผมจะเดินหา เดินหา เดินหา แล้วถ้าเกิดเจอปุ๊บ เฮ้ย เราต้องต้องรีบโป้งใช่ไหม แล้วก็ต้องเอ่ยชื่อเขา สมมุติ โป้งไอ้แดง โป้งไอ้ดำ คุณรู้เปล่า โอ้โห ผมว่าภูมิปัญญาคนสมัยก่อนนี่โคตรเจ๋ง เนี่ยตรงกับหลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย คุณก็แค่เมื่อรู้สึกกลัวขึ้นมาปุ๊บ สมมุติรู้สึกอะไรสักอย่างนึงขึ้นมาเนี่ย แบบโอ้ยเป็นห่วงเขามากเลยตอนนี้เนี่ย ทำไมเขาทำตัวอย่างนี้เนี่ย งานการก็ไม่ทำ โรงเรียนก็ไม่ไป ถามตัวเอง ตอนนี้ลึกๆกลัวอะไรอยู่ พอมีปัญหาให้ถามตัวเองว่ากลัวอะไร อย่าเพิ่งตัดสินปัญหา ฟังดีๆนะ อย่าเพิ่งตัดสินหรืออย่าเพิ่งแก้ปัญหา เพราะคุณกำลังโดนกิเลสหลอก หลายคนจะบอกว่า โอ๊ย กลัวเขาไม่มีอนาคตค่ะ กลัวเขาแบบไม่ได้รับการยอมรับ อย่าเพิ่งเชื่อคำตอบนั้น ถามใหม่ เอาสามคำถามนี้ไปกลัว ไป ไปถามเลยก็ได้ ไม่ต้องถามคำถามอื่นแล้ว คุณจะโดนหลอก ถามตัวเองใหม่ สามตัวที่โค้ชสอนเนี่ย กลัวอะไรอยู่ อ๋อ บางคน บางคน อย่างเคสเมื่อเช้านี้คุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ ลูกไม่ไปโรงเรียน ลูกหยุด ลูกใช้สิทธิ์หยุด จริงๆเป็นเด็กตั้งใจเรียนมากอะอยู่ๆใช้สิทธิ์หยุดซะงั้นอะหยุดพักผ่อนบอกเหนื่อย มีสิทธิ์หยุดตั้งสี่ครั้งขอหยุดบ้าง อุ้ยร้อนรนมากถึงขั้นที่ขอเวลากระชั้นชิดกระสิบนาทีก็ยังดีนะโค้ชขอปรึกษาหน่อย ลึกๆคุณกลัวอะไรอยู่ พอถามว่ากลัวอะไรอยู่เขาตอบว่ากลัวลูกไม่มีอนาคตกลัวเพื่อนเพื่อนสงสัยว่าลูกเป็นยังไงกลัวครูเขาว่าลูกค่ะกลัว ติดเป็นนิสัย คำตอบพวกนี้โดนกิเลสหลอกหมดเลยไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงผมถามใหม่มีสามตัวกลัวอะไรกันแน่สามตัวเนี้ยให้เลือก เขานิ่งไปนานมากเลย แล้วเขาก็ตอบว่า กลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอ กลัว fear not good enough เพราะว่าเขาเลี้ยงลูกมาแบบเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากอะแล้วเขาก็เป็นเด็กเรียนมาโดยตลอดอะตัวเขาเองก็เป็นเด็กเรียน ลูกได้รับคำชื่นชมจากครูมาก และลูกก็เขาเรียกว่าอะไรแม่ก็ถูกครูชม เสมอ สังคมรอบข้างชมเขาว่าเลี้ยงลูกดีมากลูกตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยไม่มีเกเรเลยวันหนึ่งลูกๆอยากเกเร ไม่ไปเรียนซะงั้นอ่ะนอน ตื่นมากินข้าวแล้วก็อยากนอนต่อบอกเหนื่อย เอ้ยทำใจไม่ได้แล้วไม่รู้ทันความรู้สึกตัวเอง ลึกๆมันคือกลัว fear not good enough กลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอจากเดิมเป็นแม่ที่ดีพออยู่แล้วไงเป็นแม่ที่ success กลัวล้มเหลว วิธีการฆ่าความกลัวง่ายมากทำตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเลย พอมันขึ้นมาปุ๊บแล้วรู้ว่าอ๋อเอ็งกลัวเอ็งกลัว fear not good enough เอ็งกลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอโป้ง โป้ง โป้งมันเลยครับแม่เฮ้ยโป้งกลัวไม่ดีพอ เอ่ยชื่อมันในใจ ผมใช้วิธีนี้บ่อยมากกับความกลัวคุณรู้ไหมว่าการที่ผมจะเปิดคลาสปีได้หนึ่งรุ่นเนี่ย <laughs> ใช้การกำจัดความกลัวของตัวเองมากเลยเพราะว่าการที่ผมจะต้องดูแลเด็กสักเจ็ดคนคลาสปีมันจะไม่เกินสิบเนี่ยเจ็ดคนจากคนสมัครเป็นร้อยสองร้อยผมต้องสัมภาษณ์เพื่อให้เหลือแค่สัมภาษณ์ผู้ปกครองเพื่อให้เหลือแค่เจ็ดครอบครัวเนี่ย โหยแล้วเงินเป็นแสนในการค่าเข้าคลาสเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ใหญ่มากแล้วเราต้องดูแลชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งอย่างเงี้ย บางครอบครัวไม่ได้มีปัญหาแต่มาเพื่ออยากให้ลูกพัฒนาบางครอบครัวมีปัญหาผมก็ต้องแก้เรื่องนั้นให้เขาได้ได้ ผมจะรู้สึกว่า fear not good enough เนี่ย มากๆเลย แต่เวลาที่มัน fear not good enough มาผมจะเอ้มาอีกแล้วนะ กบเอ็งกำลังกลัวข้อนี้อยู่ เอ็งมาอีกแล้วนะความกลัวข้อนี้ ฉันมองเห็นเอ็งแล้วนะ รู้แล้วนะว่าเอ็งโผล่มา เนี่ยทำเหมือนเล่นซ่อนแอบเลยเฮ้ยเห็นแล้วนะฉันเจอเอ็งแล้วนะโป้ง ข้อดีของมันคือเวลาที่คุณทำแบบนี้ปุ๊บ มันจะหายไปอะ พอคุณชี้หน้าบอกมันปุ๊บว่าเอ้ยฉันเห็นแล้วนะในใจเนี่ยผมพูดกับตัวเองในใจเลยนะ มันจะหายไป พอมันหายไปสักพัก เดี๋ยวไม่นานมันจะกลับมา พอมันกลับมาคุณก็ชี้อีก โป้งมันอีก มันก็หายไป ทำอย่างนี้เรื่อยๆระยะเวลาในการมาจะน้อยลง มาก็มาแป๊บเดียวจากเดิมมาแล้วนานกลัวข้ามวันข้ามคืนรู้สึกมันรู้สึกลบๆกับกับตัวเองกับลูกแม่งเป็นเดือนเป็นปี แป๊บเดียวมันเริ่มหายแล้ว พอโป้งมันไปเรื่อยๆอีก จากเดิมมันมาทุกวันมันจะเหลือสามวันมาครั้ง สามวันมาครั้งจะเหลือ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งจะเหลือเดือนละครั้งและสุดท้ายจะเหลือนานๆครั้ง นี่ไงแม่เขาเรียกว่าสติหรือการรู้ทัน ดังนั้นหลายคนถามผมว่าอุ้ยบางทีรู้หรืออ่านข้อความโค้ดแล้วมันมีแรงบันดาลใจหรือมัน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 มีแรงผลักนะที่จะนี่แต่ทำไมถึงแรงจริงทำไม่ได้เพราะเราไม่ได้รู้ตัวเราต้องรู้ทัน การฝึกสติทำก่อนที่จะเจอปัญหา จะดีมากแต่ถ้า กับความกลัวเวลาที่กลัวปุ๊บหันกลับมาถามจิตตัวเองถามจิตถามใจดูจิตดูใจตัวเองนะครับครูบาอาจารย์มักจะใช้คำว่าดูจิตดูใจตัวเอง ว่าเออตอนนี้ลึกๆกลัวอะไรอยู่ และอย่าไปเชื่อคำตอบนะว่าอ๋อกลัว กลัวลูกไม่มีอนาคต กลัว ลูกจะแบบดูแลตัวเองไม่ได้อย่าไปเชื่อคำตอบพวกนี้เพราะคุณน่ะโดนกิเลสหลอก คำตอบที่แท้จริงต้องเป็นคำตอบในเชิงความกลัวของคุณ ที่มีต่อคุณเอง โอ้ กลัวไม่เป็นที่รักของลูกค่ะ อืมแม่ว่าแม่กลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอ ถ้าลูกทำแบบนี้ แล้วโตขึ้นเป็นแบบนี้ เป็นแย่แบบที่เราคิด เราต้องรู้สึกว่าเราเป็นแม่ที่ล้มเหลวแน่เลยเออเนี่ยมันคือกลัวการ กลัวการไม่ดีพออย่างเงี้ยหรือกลัวแบบไม่มีตัวตนลูกมองไม่เห็นใครมองไม่เห็นสังคมมองไม่เห็นสามีมองไม่เห็น ไม่ว่าจะกลัวอะไรไม่ผิดแต่ผิดถ้าไม่รู้ตัว ลองเดาตัวเองแล้วก็ลองเดาลูกดูนะครับลองตอบกันมาในกลุ่มก็ได้จริงๆมันเป็นคำตอบที่ง่ายนะใครที่ดูสดตอนนี้เนี่ย หลักยี่สิบคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยลองตอบมาในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆดู แล้วก็ เมื่อเกิดขึ้นความกลัวปุ๊บก็แค่รู้ทันครับพอรู้ทันบ่อยๆเข้ามันมันเป็นการฆ่าความกลัวโดยอัตโนมัติเอง โอเค อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วผมเปิด อี พี เก้าก่อนโอ้ อี พี เก้าพรุ่งนี้พูดเรื่องหกความต้องการที่สำคัญมากของวัยรุ่น น่าสนใจและ อี พี อี พี สิบก็พูดถึงเรื่องของการถูกทดสอบนะครับ โอเคอวยพรให้ทุกคนมีความสุขลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาสำรวจความกลัวของตัวเองและลองสำรวจความกลัวของลูกดู ข้อดีของการสำรวจตัวเองคือทำให้เรามีสติ และรู้ว่าอ๋อในเหตุการณ์นี้ทุกครั้งที่เรารู้สึกอ่ะจริงๆอ่ะ เรากลัวตัวนี้พอเหตุการณ์นี้เรากลัวอีกตัวนึงหรือกลัวตัวเดียวกันก็ได้ ข้อดีของการสำรวจความกลัวลูกคือทำให้เข้าใจลูกครับเด็กบางคนเนาะ ออกไปหาเพื่อนบ่อยๆเนี่ยคุณคิดว่าเขากลัวอะไรอ่ะ บางคนกลัวการ ไม่เป็นที่รัก เด็กบางคนคุณแม่มาถามผมว่าเฮ้ยโค้ชเนี่ยทำไมเขาแคร์เพื่อนมากเลยแม่รู้สึกไม่ชอบเลยการที่ลูกแคร์เพื่อนอะไรเนี่ยจนลืมตัวเอง คุณโทษลูกไม่ได้เลยนะ ถ้าคุณรู้ว่าลึกๆเขากลัว ตัวใดตัวหนึ่งในสามตัวเนี้ย คุณจะไม่โทษเขาแต่คุณจะเมตตาเขาสุดๆเลยการวิเคราะห์ลูกแล้วถูก คุณจะเมตตาเขามากขึ้นพอเมตตาเขามากขึ้นเนี่ยคุณ คุณจะเป็นกำลังใจให้เขาทุกครั้งที่เขากลัวได้ครับ มีความสุขมากๆนะครับมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็การเลี้ยงลูกในทุกวัน สวัสดีครับผม